คุณหมอให้คำแนะนำที่ละเอียดมากๆ อยู่ข้างๆเราตลอดนะคะ ทำอย่างทนุถนอมมาก
มันมีความถี่ผิดปกติชั่วโมงหนึ่งนี่เกิน สองสาม ครั้ง อันนี้ไม่ค่อยดีและอันนี้น่าจะเป็นตัวบอกว่าเอ๊ะอาจจะมีการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ อายุ สามสิบเจ็ด ปี วันนี้แนนมาตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการค่ะ ตอนนี้แนนตั้งครรภ์ได้ แปด เดือนแล้ว ในทุกๆเดือนคุณหมอจะนัดแนนมาตรวจครรภ์นะคะ เพื่อว่าจะดูสุขภาพน้องในครรภ์แล้วก็ดูสุขภาพคุณแม่ด้วย ซึ่งในวันนี้นะคะ รายการตรวจของแนนก็จะมีในส่วนของตัวอัลตราซาวด์ค่ะ จะได้ดูว่าน้องอวัยวะครบถ้วนแล้วก็เจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน สาเหตุที่แนนเลือกโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะคะ เพราะว่าคุณหมอที่นี่นะคะ มีความเชี่ยวชาญทางด้านการดูแล แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องการตั้งครรภ์ตลอดระยะเวลาที่เราตั้งครรภ์จนเราคลอด เราอ่ะเคยมาใช้บริการที่นี่มาก่อน สัมผัสได้ว่าเขามีความใส่ใจติดตาม มันอุ่นใจที่จะมีพวกเขามาช่วยดูแลระหว่างที่เราตั้งครรภ์ค่ะ เดี๋ยวไปพบกับคุณหมอและดูขั้นตอนการทำอัลตราซาวด์กันนะคะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ปกติดีนะคะอาจารย์ไม่มีอาการอะไรเลย
อัลตราซาวด์ครั้งนี้ก็จะน้อง สามสิบสอง สัปดาห์นี้ก็จะเริ่มดูดูน้ำหนักแหละค่ะเนาะ ตอนนี้น้องก็จะเริ่มโตแล้วนะ เราก็จะอัลตราซาวด์ดูน้ำหนักกัน ดูเรื่องของน้ำคร่ำของน้องนะคะ ว่ามีเยอะมีน้อยยังไงเนาะ แล้วก็ดูหัวใจเต้น ดูการเคลื่อนไหวของน้องเนาะ ดูการขยับแขนขา
ค่ะ
การหายใจของน้อง ตอนที่เราจะไปอัลตราซาวด์นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาไปขึ้นเตียงนะคะ คุณแม่ก็นอนอยู่บนเตียงเลยนะ แล้วเดี๋ยวหมอจะใช้หัวโพรบอัลตราซาวด์นะคะ ทาเจลนิดหน่อย คุณแม่ใจเย็นๆที่ท้องนิดนึง ไม่มีอาการเจ็บ จะมีจอให้คุณแม่กับคุณพ่อดูด้วยว่าน้องเป็นยังไงบ้างแล้ว ภาพที่หมอเห็นเป็นยังไง คุณแม่ก็จะเห็นด้วยนะคะ ค่ะสรุปนะคะ ก็เมื่อกี้ที่เราไปอัลตราซาวด์กันมาแล้วเนาะ
ค่ะ
วันนี้น้องโตไปตามวัยดีนะคะเอ่อโดยอายุครรภ์สามสิบสองสัปดาห์กว่าๆนะคะ
ค่ะ
น้ำหนัก สองพัน นิดๆเนี่ยถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะคะ แล้วก็ถ้าน้องก็ดีเนาะ อ่า น้ำคร่ำดีนะคะ ปริมาณปกติดี รกก็ดูดี ไม่มีปัญหาอะไร หัวใจน้องเต้นอยู่ในเกณฑ์ปกติดี ไม่เร็วไปไม่ช้าไป
หลังจากนี้เนี่ยต้องดูแลตัวเองยังไงอะคะอาจารย์
ช่วงนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีเรียกว่าเจ็บเป็นเตือนอะนะคะ ที่จะเริ่มเกิดขึ้นมาในช่วงปลายๆของการตั้งครรภ์ ก็คือจะมีการแข็งตึงของ หน้าท้องบริเวณยอดมดลูก ก็คือส่วนบนที่สุดนะของของท้องนะคะ
อืม
เวลามันแข็งเนี่ยเราจะรู้สึกตึงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะเจ็บ ถ้าเมื่อไหร่มันแรงขึ้นจนถึงขั้นที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บ หรือว่ามันมีความถี่ผิดปกติ เช่นชั่วโมงหนึ่งนี่เกิน สองสาม ครั้ง อันนี้ไม่ค่อยดีและอันนี้น่าจะเป็นตัวบอกว่าเอ๊ะอาจจะมีการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดหรือเปล่า ช่วงนี้ท้องเราเริ่มใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นมดลูกเนี่ยมันจะเริ่มโตขึ้นมาดัน พื้นที่ในกระเพาะอาหารเราอาจจะทานได้น้อยลง ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทานอาหารเป็นมื้อเล็กๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบไม่พออย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเพิ่ม เพิ่มจำนวนมื้อให้มากขึ้น
ค่ะ แนนพบคุณหมอเรียบร้อยแล้วก็ทำอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วค่ะได้ฟังอัตราการเต้นของหัวใจของลูกเราด้วยนะคะซึ่งการได้ยินหัวใจของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ คุณหมอให้คำแนะนำที่ละเอียดมากๆเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะอยู่ข้างๆเราตลอดนะคะตอนเราขึ้นเตียงเวลาจะเช็ดหรือว่า เอ่อเปิดผ้าน้องก็จะทำอย่างทนุถนอมมากฝากถึงคุณแม่นะคะที่เริ่มรู้ว่าเราตั้งครรภ์แล้วนะคะควรจะคิดถึงเรื่องการฝากครรภ์นะคะเพราะว่ามันมีความจำเป็นมากๆเลยค่ะเราจะได้รู้นะคะว่าลูกอ่ะมีพัฒนาการในแต่ละไตรมาสอ่ะเป็นไปตามวัยที่เหมาะสมหรือไม่ฝากถึงคุณผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองเริ่มตั้งครรภ์นะคะสามารถซื้อแพ็กเกจการฝากครรภ์นะคะที่โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการได้โดยตรงนะคะหรือเข้าไปซื้อแพ็กเกจการฝากครรภ์ของโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะคะได้ที่เว็บไซต์ เอช ดี มอลล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ